วันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับยูทูบเบอร์ดังนะคะ ซึ่งเธอคนนี้เป็นครีเอเตอร์ที่ชื่อว่าลิลลี่ค่ะ ตัวเธอเองเป็นชาวสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีสามีเป็นคนไทยนะคะ โดยทั้งคู่อยู่ที่เกาะสมุยตั้งแต่ปี 2013 เจอกันจนถึงปัจจุบันนี้ก็หลายปีแล้ว มีลูกด้วยกันถึง 3 คนค่ะ เป็นลูกชาย 2 คนแล้วก็ลูกสาว 1 คน มีพี่เลี้ยง 1 คนเป็นชาวพม่า โดยคุณลิลลี่เนี่ยเธอรักคุณวัดซึ่งเป็นสามีคนไทยมากๆเลยนะคะ มีลูกด้วยกันมากถึง 3 คนค่ะ โดยคุณวัดพื้นเพเป็นชาวชุมพรนะคะ แล้วก็มาพบกับคุณลิลลี่ที่เกาะสมุย โดยหลังจากที่ทั้งคู่พบรักกัน คุณลิลลี่ก็ได้ตัดสินใจย้ายจากสหรัฐอเมริกามาอยู่ที่เมืองไทยเลยค่ะ ซึ่งในระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวนั้น ก็มีบางช่วงเวลาที่คุณลิลลี่จะต้องเดินทางกลับไปยังสหรัฐอเมริกา ซึ่งในช่วงเวลานั้นก็ทำให้ทั้งคู่จะต้องห่างเหินกันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใด โดยคุณลิลลี่ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าเรื่องราวความรักของเธอเนี่ยปกติแล้วก่อนหน้านี้ที่จะมาแต่งงานกับคุณวัดที่เป็นคนไทย เธอเป็นเจ้าของกิจการค่ะ เธอเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จอยู่ในรัฐนิวออร์ลีน โดยในปี 2013 เธอบอกว่าได้ไปเที่ยวเวียดนามกับเพื่อนที่เป็นคนเวียดนาม ซึ่งเพื่อนของเธอเนี่ยประกอบอาชีพเป็นแพทย์นะคะ และก่อนหน้านั้นก็ไปเป็นอาสาสมัครค่ะ โดยเธอนั้นไปร่วมเป็นอาสาสมัครเป็นเวลา1 เดือน เพื่อช่วยสอนคนตาบอดเกี่ยวกับวิธีการฝังเข็ม และเมื่อสิ้นสุดการเดินทางที่ไปเวียดนามกับเพื่อนของเธอ เธอก็เลยเดินทางมาที่ประเทศกัมพูชา และหลังจากท่องเที่ยวในกัมพูชาเสร็จ เธอก็เลยแวะมาเที่ยวต่อที่เมืองไทย หลังจากนั้นระหว่างที่เธอกำลังเดินลงไปเล่นน้ำที่หาดแม่น้ำของเกาะสมุยก็ได้พบกับคุณวัดนี่แหละค่ะ ซึ่งคุณลิลลี่ก็ได้เล่าให้ฟังนะคะ ว่าตอนที่เจอคุณวัดใหม่ๆ คุณวัดเนี่ยปฏิบัติกับเธอเหมือนกับเธอนั้นเป็นราชินีเลย ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่คุณลิลลี่แล้วก็คุณวัดใช้เวลาท่องเที่ยวด้วยกันที่เกาะสมุย เมื่อช่วงเวลาแห่งความสุขจบลง คุณลิลลี่ก็ได้เดินทางกลับไปที่สหรัฐอเมริกา และหลังจากนั้นคุณลิลลี่ก็ได้กลับไปคุยกับแม่ของเธอค่ะ ว่าอยากจะเริ่มทำธุรกิจนำเข้า และก็มีความคิดว่าอยากจะเปิดธุรกิจเสื้อผ้า และหลังจากนั้นคุณลิลลี่ก็จะไปเปิดร้านเพื่อที่จะแต่งงานแล้วก็อยู่กับคุณวัดสามีคนไทย โดยคุณลิลลี่ได้เล่าให้ฟังนะคะ ว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจหลายแห่งที่เกาะสมุย และนอกจากนี้คุณลิลลี่ก็ยังเป็นเจ้าของร้านอาหารที่เปิดให้บริการที่เกาะสมุยด้วยนะคะ ซึ่งมีวันหนึ่งระหว่างที่เธอนั้นกำลังเดินเที่ยวอยู่ที่เกาะสมุย ก็ได้มีช่วงหนึ่งค่ะ ที่มีข่าวประชาสัมพันธ์ออกมา ว่ามีคนอพยพมาที่เกาะสมุยหลายคน เป็นแรงงานที่ต้องการอาหารแล้วก็น้ำดื่มที่สะอาด ซึ่งหลายๆคนนั้นหนีมาจากประเทศเมียนมาเป็นครอบครัวของชาวเมียนมาหลายครอบครัว ที่เขาโดนทิ้งจากบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ที่พาคนงานหลายคนมาทิ้งเอาไว้ที่เกาะสมุย ซึ่งตอนนั้นที่เกาะสมุยนั้นก็เต็มไปด้วยความวุ่นวาย คุณลิลลี่ก็เลยบอกว่าเธอและสามีของเธอคุณวัดได้ทำการแจกอาหารจำนวน 100 ห่อจากร้านอาหารของเธอเอง แล้วก็ได้ทำการแจกเงินสดให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ นอกจากนี้เธอบอกว่าเธอได้ทำแบบนี้เพื่อช่วยเหลือคนที่อพยพและไม่มีเงินกลับบ้านนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้พวกเขาเนี่ยกลับภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งด้วยความที่คุณลิลลี่เนี่ยมีอุปนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งเข้ากันได้ดีกับคุณวัดนะคะ ที่เป็นคนสบายๆ ซึ่งคุณลิลลี่บอกว่าหลายๆอย่าง คุณวัดเป็นคนดูแลให้เธอเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะไปไหนมาไหน คุณวัดจะเป็นคนดูแลความเรียบร้อย และก็ความสะดวกรวมถึงความปลอดภัยทุกๆอย่างเธอบอกว่าเคยมีครั้งหนึ่ง ระหว่างที่เธอนั้นกำลังขับรถอยู่ที่เกาะสมุย เหมือนกับมีคนมาตัดหน้า แล้วก็ชี้โวยวายว่าคุณลิลลี่เนี่ยแหละ เป็นคนที่มาขับรถตัดหน้า ซึ่งคนที่ลงมาว่าก็เป็นคนไทยนี่เองนะคะ โดยเธอบอกว่าเธอคิดในใจว่าสามีของฉันเนี่ยเป็นคนไทยนะ สงสัยจะไม่รู้ว่าฉันแต่งงานกับคนไทย เธอก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้สามีคนไทยของฉันมาคุยละกันพอพูดแค่นั้นนะคะ เธอบอกว่าคนที่ตัดหน้าเธอก็ยกมือขอโทษ แล้วก็รีบพูดใหญ่เลยว่าขอโทษนะครับ สงสัยจะเป็นความเข้าใจผิด ผมขอโทษละกัน ไม่รู้ว่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่เจ็บแล้วก็ผมขอโทษ อย่างนั้นผมไปก่อนนะครับ ซึ่งเธอหัวเราะชอบใจใหญ่เลยนะคะ ว่าไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์จะกลับกลายเป็นแบบนี้สงสัยว่าคนที่นี่ถ้าเกิดรู้ว่าชาวต่างชาติมีสามีเป็นคนไทยแล้วก็ทุกคนก็จะต้องเกรงกลัวและให้ความเคารพหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซึ่งเธอบอกว่าระหว่างที่อยู่กับคุณวัดเนี่ยทุกๆอย่างคุณวัดจะเป็นคนช่วยจัดการให้หมด แม้แต่เวลาไปเที่ยว เวลาเข้าห้องน้ำตามห้างสรรพสินค้าหรืออะไรต่างๆ ถ้าเกิดมีคนน้อย หรือว่าดูไม่ค่อยปลอดภัย คุณวัดก็จะยืนอยู่ข้างๆเสมอ และก็คอยบอกว่าถ้ามีอะไรแล้วก็ตะโกนเรียกได้เลยยืนรออยู่ตรงนี้ นอกจากนี้นะคะ เธอก็ยังบอกถึงความประทับใจว่าสามีของเธอ คุณวัดชอบทำอาหารกินเองที่บ้าน ซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองของคนไทย เธอบอกว่าเธอชอบมากๆที่สามีของเธอนั้น เป็นคนที่รักครอบครัวจริงๆ เรามีความสุขด้วยกันมากๆ เพราะว่าตอนนี้เรามีลูกด้วยกันถึง3คน และนอกจากนี้เธอบอกว่าเธอมีพี่เลี้ยงคนหนึ่งเป็นคนเมียนมา แล้วก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า8ปีแล้ว เธอบอกว่าเธอรู้สึกว่าพี่เลี้ยงคนนี้เป็นเสมือนกับคนคนหนึ่งในครอบครัวของเธอไปแล้ว เพราะว่าช่วยดูแลลูกๆของเธอได้เป็นอย่างดีซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บางคนก็เข้ามาบอกว่าลูกสาวของฉันก็แต่งงานกับผู้ชายซึ่งเป็นคนไทยเหมือนกัน ครอบครัวย้ายมาจากประเทศไทย ทุกๆคนนั้นรักเหมือนลูกของตัวเอง พวกเขาเป็นคนน่ารัก คนไทยนั้นน่ารัก ฉลาด แล้วก็เป็นคนที่หล่อมากๆเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเห็นด้วย การที่คุณมีสามีที่ดี นั่นเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆ สามีของฉันก็เป็นคนไทยเหมือนกัน เขาเป็นพ่อที่ดีมากๆ สอนลูกพูดภาษาไทยด้วย แม้ฉันจะย้ายกลับไปอยู่อเมริกา ตอนที่ลูกของเราอายุได้3 เดือน แต่ลูกของฉันก็ยังสามารถพูดไทยได้คล่อง ฉันรักสามีของฉันมาก เขาทำให้ฉันรู้สึกได้เลยว่าฉันเป็นผู้หญิงที่โชคดีเหลือเกิน บางคอมเมนต์บอกว่าฉันรู้สึกดีใจด้วยนะ ที่หลายๆคนได้สามีเป็นคนที่ดี ถ้าเกิดได้สามีเป็นคนรักครอบครัวแล้วก็คงจะดีมากๆ ผู้ชายที่มีความอ่อนโยน อดทนต่อภรรยาและลูกๆ โลกต้องการผู้ชายแบบนี้นี่แหละบางคอมเมนต์บอกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีเหลือเกิน ที่สามีของคุณให้การสนับสนุนแล้วก็ปกป้องคุณทุกๆอย่าง บางคอมเมนต์บอกว่าเท่าที่ฉันดูในรูปนะ คุณวัดเนี่ยสามีของคุณเป็นคนดีจริงๆ ดวงตาและใบหน้าของเขาเป็นคนที่ขี้อาย แต่เขาเป็นคนที่มีความเมตตามากๆ ดีใจและมีความสุขมากๆ ที่คุณได้พบกับเขาได้ใช้เวลาที่แสนวิเศษ แล้วก็มีลูกที่น่ารักด้วยกันถึง3คนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันชื่อฮิกกินนะ ฉันรู้จักคุณวัดเมื่อหลายปีก่อน เราเคยอยู่ที่นั่นด้วยกันตั้งแต่ปี 2016 แล้วแหละ ฉันเคยพบกับคุณลิลลี่ แล้วก็คุณวัด ฉันมีลูกของฉันอยู่ที่เมืองไทย แต่ว่าตอนนี้เราได้ย้ายกลับไปอยู่ในสหราชอาณาจักรแล้ว ฉันจำได้ว่าคุณวัดเคยช่วยฉันตอนมีปัญหาตอนฉันอยู่ในเฉวง ฉันดีใจมาก เรื่องดีๆแบบนี้ฉันไม่เคยลืมเลย และนอกจากนี้คุณวัดก็เป็นคนตลกมากๆ หลายๆคนนั้นชอบเขาเพราะว่าเขาเป็นคนดีจริงๆ ฉันดีใจเหลือเกินที่คุณลิลลี่ได้แต่งงานกับคุณวัด ขอให้พวกคุณมีความสุขมากๆนะ ดีใจจังเลย หวังว่าจะได้พบกันสักครั้ง ถ้าฉันได้กลับไปเที่ยวเมืองไทย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเป็นคนอเมริกัน สามีคนไทยของฉันก็รักกันมาก ถึงแม้เวลาจะผ่านไป 40 ปีก็ตาม สามีของฉันจะคอยดูแลตรวจตราทุกอย่างให้หมดเลย ไม่ว่าจะขึ้นรถเมล์เดินทางไปไหน หรือไปกินข้าวที่ไหน เขาไม่ต้องพูดคำว่ารัก แต่ว่าฉันดูออกว่าสามีของฉันปฏิบัติต่อฉันดีมากๆจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าฉันเห็นด้วยนะ ฉันก็มีแฟนเป็นคนไทยเหมือนกัน เขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยรู้จักมา เขาเป็นคนที่ปกป้องและเป็นลูกผู้ชายมากๆ แต่ในเวลาเดียวกัน สามีของฉันก็เป็นคนอ่อนโยนและใจดีมากๆ พวกเราเดินทางไปมาด้วยกันหลายประเทศ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ชายไทยนี่แหละ ในความคิดของฉันเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในโลก